ครับก็วันนี้ก็ เป็นการทดสอบนะฮะในการ ให้อาหารทางใบและทางดินครับ ของ ในกลุ่มของผู้จัดการมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power root นะครับ นะ power root ก็มีส่วนช่วยเรื่องระบบรากนะฮะระบบรากแล้วก็ต้นใบแล้วก็ power top นี่ก็เป็นปุ๋ยทางใบอยู่แล้วนะครับ ปุ๋ยทางใบอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ power big นะฮะก็มีส่วนในการช่วยเรื่อง การขยายหัวนะฮะการขยายหัว แต่เราจะฉีดทั้งต้นนะฮะทั้งลำต้นทั้งใบและก็พื้นด้วยนะครับ เพราะบางคนว่าทำไมต้องฉีดที่พื้นนี่ครับพี่น้องนี่คือคำตอบนี่ฮะนี่คือรากนะฮะรากเขาจะดูดซับอาหารไปโดยตรงเลยนะครับ นี่ก็ต้องฉีดทั้งหมดนะครับฉีดทั้งหมดเลยไม่ว่า ต้นใบ ดอก แล้วก็ เรื่องของพื้นดินนะฮะเพราะมันช่วยทำให้ ปรับปรุงโครงสร้างดินทำให้เป็นดิน ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็น ไม่ใช่เคมีนะครับ เป็นออร์แกนิกทั้งหมดครับ